สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะดวงโชคลาภในเดือนมีนานี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสาย ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแหมไพ่พระนี่ขึ้นมาเป็นกับไพ่นะยมทูตนะเขาพูดถึงอะไรนะครับนะไพ่พระนี่ก็พูดถึงอาจจะเป็นในเรื่องของบางคนเนี่ยตามเลขจากวัดเก่านะหรือว่า อาจารย์สำนักไหนเนี่ยแนะดีๆนะครับเขาก็จะมักจะมีเลขนะครับนะหรือว่าในเรื่องของไพ่เดทเนี่ยมันก็พูดถึงสิ่งลี้ลับนะเขาเรียกว่าบางอย่างที่ว่ามันเหนือธรรมชาตินะครับแหมมันก็อาจจะอยู่ดีๆเนี่ยมันก็อาจจะมาให้โชคให้ลาภคุณได้นะครับอ่ะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยควรจะซื้อนะล็อตเตอรี่กับผู้หญิงผิวขาวนะครับนะมักนำโชคนำลาภมาให้ในเดือนนะมีนานี้นะครับนะอ่ะเขาบอกว่าใครที่ชอบลงมือทำนะครับนะหรือว่าอยากได้จ็อบได้อะไรนะครับเขาบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับบอกทำแล้วเนี่ยนะกิจการการงานรุ่งนะครับอะไรที่ว่าเป็นเงินนอกเหนือจากงานหลักเนี่ยนะครับแหมมีโอกาสที่จะลงแรงแล้วนะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับอ่ะเฮงๆรวยๆนะครับชาวเมถุนทุกคน